รถ 5 ลักษณะที่เราไม่รับซื้อ คุณต้องดูนะคะ ถ้ารถของคุณอยู่ในกลุ่ม 5 ลักษณะนี้ 90% ไม่มีใครรับซื้อ ลักษณะที่ 1 นะคะ คือเล่มแจ้งว่าชำรุดหรือสูญหายวิธีการดูนะคะ เปิดไปหน้าที่ 18 ดูรายการบันทึกของเจ้าหน้าที่ หากเจ้าหน้าที่ลงว่าเล่มมีการชำรุดหรือสูญหาย หรือจดทะเบียนเมื่อวันที่ XXXX แบบนี้นะคะ มันเสี่ยงตรงที่ว่ารถคันนั้นนะ อาจจะเป็นการสวมทะเบียนหรือสวมซากมา แบบนี้ไม่มีใครรับซื้อค่ะ ลักษณะที่ 2 นะคะ ไฟแนนซ์เพิ่งปรับสดๆร้อนๆเลย คือเปิดไปหน้าที่ 18 จะเขียนว่าคัดคู่มือใหม่กรณีเล่มเต็มแบบนี้นะคะ ส่วนมากไฟแนนซ์ไม่รับจัดแล้ว เพราะเหมือนว่ารถคันนี้เปลี่ยนมาหลายมือแล้ว ปกติแล้วอะเล่มหนึ่งอะจะจดได้แค่ 5-7 คนเท่านั้นนะคะ ถ้ามันเกินแสดงว่ารถเนี้ยใช้มาหลายมือ แบบนี้ไฟแนนซ์ก็ไม่รับจัด ถ้าใครสนใจอยากขายหรือเทิร์นรถให้ติดต่อมาที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ เกตรับรองนะคะว่าทางเราให้ราคาดีจนคุณพึงพอใจแน่นอน ลักษณะที่ 3 นะคะ ที่หลาย ๆ คนมองข้ามเลยก็คือ เจ้าของรถที่มีชื่อตรงกับเล่มรถต้องมาเองเท่านั้นนะคะ มันเคยมีปัญหาตรงที่ว่ามีคนเอารถมาขายเอาเล่มมาให้เราเนี่ยแหละ แต่เจ้าตัวไม่ได้มาสุดท้ายแล้วนะคะ เจ้าตัวไม่รู้เรื่องมาแจ้งเราว่ารถหายแบบนี้มันเสี่ยงแล้วก็อันตรายต่อผู้ซื้อและผู้ขายนะคะ และเวลาที่เราโอนเงินนะคะ เราจะโอนเงินเข้าบัญชีที่ตรงกับชื่อเล่มของเจ้าของรถเท่านั้น ลักษณะที่ 4 นะคะ คือรถที่เกิดอุบัติเหตุหนักมานะคะ เราไม่รับซื้อนะคะ เพราะว่าเอามาทำใหม่มันก็ไม่เหมือนเดิมแน่นอน และโชว์รูมของเรานะคะ ขายแต่รถสวยเท่านั้นค่ะ สุดท้ายนะคะ รถที่จมน้ำมาเราไม่รับซื้อแน่นอนนะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดสนิมรอบคันแน่นอน และระบบไฟเนี่ยรวนแน่ๆนะคะ และมีกลิ่นอับอย่างเงี้ยเราไม่รับซื้อแน่นอน สุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่สงสัยเรื่องของรถยนต์มือสองคอมเมนต์เข้ามาค่ะ เดี๋ยวเกดจะทำคลิปตอบให้